คาแนลซิตี้
เฮ้ยจะสว่างกว่าของฉันอีกว่ะ
เอาอีกละ ที่เมื่อกี้ก็บอกว่ามืด
ตอนนี้สว่าง ไม่กลางคืนสวยแม่สวยถ่ายกลางคืนสวย ได้ป่ะ เอายิ้มไป
เออ มาถ่ายตรงนี้
โอ้โห
แล้วพวกไหนเปล่า เอาพวกเดียวก็ได้เลย
เข้าไปเลย นี่ที่คาแนลซิตี้นะฮะริมคลองนะฮะ มีร้านอาหารเยอะเต็มไปหมดเลย นะครับไม่แพงด้วยอาหาร น่ากินด้วยครับทำน่ากินด้วย เสียดาย เป็นไงวิกเตอร์
เดินเดินเดินไปหิวแล้วมากลับมากินอีก
<laughs> แมวเว้ย
ベロンベロンに酔っ払って帰って、昨日でしかもで普段もうこんなふうにこれぐらいで今日帰る。
นี่นะฮะ เป็นร้านเล็กๆอยู่ริมคลอง ขายอาหารคนนิยมมาทานกัน
มึงบอกมาชมวิวตอนเย็นนั่นเอง
เออ นี่ร้านอาหารริมคลองก็มี
อะไรเนี่ย เป็นประติมากรรมอย่าง
เออ
ของที่นี่
มีขายปลาไหลด้วย
ย่างปลาไหล
ฮะ
ย่างเลย
ย่างเลยย่างสดๆเลยครับถ้าคุณกินที่นี่ อันนี้ เข้าคิวกันยาวเหยียดเลยเลยลองมาเข้าคิวกับเขาดู ที่ข้างหลังยังมีต่อไป อธิบาย
เนี่ย มีไทยมันฝรั่ง sweet potato แต่แล้วเนี่ยสีอ่อนๆนี่เป็น plain
เป็น
อันนี้มีผสมช็อกโกแลตด้วยที่ออกน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อ คนเข้าคิวกันยาวเหยียดเลยครับ
น่าจะอร่อย
เอามาชิม